สวัสดีค่ะ สวัสดีพวกเราทุกคนอันเป็นที่รักของเกดอีกเช่นเคยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามอีกเช่นเคยนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมเกดถึงใส่ชุดออกกำลังกาย เพราะว่าเกดเพิ่งเล่นโยคะเสร็จนะคะเราต้องรักสุขภาพของเราดูแลทางด้านสุขภาพของเราด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะทำแต่งาน เราใช้ร่างกายของเราทำงานเราก็ต้องบำรุงรักษาสุขภาพของเราไปพร้อมๆกันด้วย วันนี้แน่นอนเกดนำเรื่องดี มานำเสนอมาแชร์ให้กับเพื่อนๆสายอาชีพเดียวกันหรือท่านอื่นๆที่ชอบ ทำผมหรือว่าชอบทำผมเองนะคะ วันนี้เกดนำเรื่องอะไรมาฝากห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่า ปัญหานี้เป็นปัญหาที่ลูกค้าเขาแชร์แล้วเขาพูดถึงบ่อยเกดก็เพิ่งนึกได้นะคะเพิ่งนึกได้ว่าอ๋อนำเรื่องนี้มาบอกต่อหรือมาแชร์ให้กับทุกๆคนน่าจะดีนะคะ นั่นก็คือ การได ผมต่อ ทำไมเกดต้องมาพูดหัวข้อเรื่องการไดผมต่อ เพราะอะไร แล้วมันเกิดปัญหาอะไรแค่ไดผมต่อ การที่เราไดผมต่อไม่ใช่เรื่อง ง่ายนะคะ เวลาเรา ฟังหรือเห็นคนอื่นเขาไดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้ว วันนี้เกดจะนำวิธีการที่ไดผมต่อแบบง่ายๆ แล้วก็ลูกค้าก็ไม่เจ็บหนังศีรษะ เรื่องมันมีอยู่ว่า ลูกค้าทุกคนที่เขาต่อผมมา แล้วก็มาสระไดที่ร้านเกด ทุกคนก็จะบอกว่าทำไมพี่เกดไดผมต่อไม่เจ็บเลย แล้วก็ไม่กระชากผม ปมก็ ไม่พันกันไม่หลุด เราก็เลยคิดว่า อ๋อ ถ้าเป็นอย่างนั้น บางร้านน่าจะมีการกระชากผม แล้วก็ได แบบ เขาเรียกไม่ทะนุถนอมผมต่อนะคะ คนที่ต่อผมจะรู้ดีว่า เวลาผมพันกัน เวลาผม เวลาโดนดึงโดนกระชากเนี่ยจะเจ็บมาก จะเจ็บมากตรงโคนผมแล้วโอกาสผมร่วงผมขาด นะคะ ค่อนข้าง เยอะ ฉะนั้นวันนี้ เกดถึงได้นำเรื่องนี้ขึ้นมาพูด ขึ้นมาแชร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการไดผม การไดผมเกดเคยพูดไปหรือยังเกดว่าน่าจะเคยพูดไปแล้ว แต่ว่า วิธีการไดผมต่ออย่างไรไม่ให้ลูกค้าเจ็บ แล้วก็ผม มีสุขภาพดีมีวอลลุ่มเหมือน เราไดผมแท้ของเรานั่นเอง เวลาลูกค้าผมต่อมานะคะ วิธีการไดผมต่อที่ลูกค้าไม่เจ็บ ก็คือ เราเป่าก่อน เป่าผมต่อ เป่าตรงโคนอย่าจี้นะคะ เป่าจับผมขึ้นมาแล้วเป่า ตรงโคนให้แห้งก่อน อย่าพึ่ง ไปไดร์ เป่าให้แห้งนะคะ มือตักขึ้นมาตรงปมแล้วก็เป่านะคะ เป่าอยู่นั่นแหละ แล้วก็มือเช็คดูว่า โคนผมแห้งหรือยัง ถ้ายังไม่แห้งเป่าต่อค่ะ เป่าจนกว่าจะแห้ง เป่าจนกว่าจะแห้งดีนะคะ ถ้ารู้สึกว่าแห้งประมาณสัก 80-90% แล้วนะคะ ไล่ตั้งแต่โคนจดปลาย เราก็เริ่มทำการไดร์ เวลาเป่าอย่าจี้ อย่าจี้ เพราะว่าบางทีโอกาสที่ความร้อนมันไปโดน กาว ไปโดนกิ๊บ จะทำให้ กาวที่อยู่ข้างในนะคะ มัน เสื่อมเร็ว มันหลุดเร็ว ผมต่อก็จะอยู่กับลูกค้าได้ไม่นาน มันก็จะหลุดเร็ว นะคะ ฉะนั้นแล้วเราต้องถนอมปมต่อนะคะ ช่อต่อผมของลูกค้านะ ให้ได้นานที่สุด แล้วก็ไม่พันกัน วิธีการไดร์ของเกดเดี๋ยวเกดทำให้ดู คือถ้าเราเป่าผม แห้งเกือบ 100% แล้วใช่ไหมคะ เน้นย้ำโคนด้วยนะ เวลาเราไดร์เราอย่า ปกติถ้าเราไดร์ผม ช่างไดร์ผมจะดึงอย่างนี้ใช่ไหมคะ จะดึงอย่างนี้เหมือนผมปกติ แต่ถ้าผมต่อเราดึงอย่างนี้นะคะ ถ้าใครดึงแรง มีโอกาสพันกัน แล้วก็ลูกค้าก็จะเจ็บ นะคะ ก็จะเจ็บ นี่คือสิ่งที่ลูกค้าชอบมาบ่นให้เกดฟัง เกดจะให้ทุกคนดู เวลาไดร์ผมต่อ เกดจะตักขึ้นมาลักษณะอย่างนี้ เอาขึ้นใส่ไปในแปรง เกดจะไม่ทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบ่งช่อตรงท้ายทอยก่อน แล้วก็ไล่ขึ้นไปทีละแถว เกดจะเอาเข้าไปในแปรงอย่างนี้นะคะ แล้วเวลาที่เรา นะคะ เอาลมไดร์เป่าเนี่ยนะคะ ค่อยๆสะบัด ปลายไดร์ให้ลมนี่นะคะ ให้เขาไป ทำให้ผมที่มันพันกันนะ มันจะค่อยๆคลายออก ค่อยๆคลายออก แล้วก็เลื่อนหวี ถ้ามันพันกันแล้วก็ เลื่อนระดับเป็นช่องว่างลงไปลักษณะอย่างนี้ แล้วก็เป่าใหม่ นะคะ เป่าช่อเดิมให้มันแห้งก่อนนะคะ เป่าแล้วก็สะบัดปลายไดร์อย่างนี้นะคะ ตรงไหนที่มันพันกัน เราก็ใช้ปลายไดร์เนี่ยสะบัด สะบัดอย่างนี้นะคะ แต่ถ้ามัน ไม่พันกันแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ ค่อยๆดึงสะบัดปลายไดร์ให้ลมมันกะ พอลมแรงๆเนี่ยนะคะ มันจะไปทำให้ผมที่พันกันหลุด จำไว้นะคะ พอลมมันแรงเนี่ย มันจะไปพัดให้ผมนะคะ ที่มันพันกันนั้นหลุดออกไป ทำจนกว่ามันจะหลุดนะคะ เป่าอย่างเงี้ยจนกว่าผมจะหลุดออกไป แล้วก็พอหลุด หมดแล้วเราก็ ไดร์ให้แห้งลงมาธรรมดา ใช้แปรงเปียกนี่แหละค่ะ ไดร์ดึงลงมาธรรมดา จนแห้งทั่ว ทุกช่อแล้ว แล้วค่อยมาใช้แปรงกลมเพื่อให้ผมตรงขึ้นแล้วก็เงา เวลาใช้แปรงนี้นะคะ ถ้าใครต้องการที่ อยากจะดึงนะคะ ให้ ใช้แปรงกลมนี่วางผิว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 นะคะ บนๆนะคะ เบาๆ แล้วก็ดึงเบาๆ แล้วก็ใช้ลมนี้นะคะ ปลายไดนี่สำคัญ นะคะ สะบัดออก จนกว่ามันจะเงา อย่าดึงแรงอย่างนี้นะคะ มันเจ็บ ลูกค้าเจ็บนะคะ พอเงาแล้วเราก็ค่อยใช้ปลาย ไดนะคะ ใช้ปลายเนี่ยนะคะ เราก็แบบ ขยับไปมา แล้วค่อยดึงลงไป ค่อยๆดึงลงไป นะคะ อย่างเงี้ยลูกค้าจะไม่เจ็บ ลูกค้าที่ไปได ร้านอื่นเขาบอกว่าเจ็บมาก เพราะโดนกระชากอยู่ เพราะร้านเกดเนี่ยไดไม่กระชากเลย เกดก็จะค่อยๆใช้ลมจากไดนะคะ ให้เป่าผมที่พันกันค่อยๆหลุดออกไป แล้วจะไม่เจ็บ แล้วหลุดง่ายกว่าหวีด้วย หลุดง่ายกว่าหวีด้วยนะคะ นี่ในกรณีที่ผมพันกันมากๆ โดยรวมแล้วเกดจะทำ เทคนิคนี้ นะคะ ผมต่อบางทีเราไปสระไปใช้ครีมนวดบางทีใช้ครีมนวดใช้เท่าไหร่มันก็ ไม่คลาย มันก็ยังพันกันอยู่ ถูกไหมคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาเอาผมต่อมาเราจะหวี เวลาเราจะหวีผมเปาะผมต่อตอนเปียกมันก็พันกันหนักเข้าไปอีกนะคะ เกดก็จะใช้ ลักษณะ ใช้ปลายไดเนี่ยเอาลมนี่นะคะ เป่าออก เป่าตรงที่ช่อมันพันเนี่ยมันจะคลายออก แต่ถ้าใครหวีได้หวี นะคะ แต่เกดเนี่ย เกดจะใช้ถ้าหวีไม่ได้แล้ว เกดจะใช้วิธีการลมนี่ค่ะ ลมจากไดนี่แหละ เป่าจน ให้ผมที่พันกันหลุดออกทุกเส้นเลย แล้วลูกค้าไม่เจ็บ สิ่งสำคัญคือลูกค้าไม่เจ็บนะคะ แล้วลูกค้าจะชอบ พอชอบแล้วเขาจะกลับมาร้านเรา เราก็จะได้ลูกค้าประจำนะ ผมต่อจะค่อนข้าง แห้งยาก คุณสามารถ คิดราคาเพิ่มจาก ปกติ ผมปกติได้ เพราะ แห้งช้าใช้เวลานานกว่าผมปกติ การทำงานก็ยากกว่า ฉะนั้นราคาคุณต้องไปบวกเพิ่ม อย่าคิดราคาปกติ สมมุติว่า เราสระไดที่ร้าน นะคะ200 บาท สระไดร์ที่ร้าน 200 บาท ในเคสปกติ ถ้าผมต่อมา ถ้าหนาขึ้นมาหน่อย หนายาว คิดไปเลยค่ะ 250 นี่หนายาวแต่ไม่ คือเขาเรียกว่าอะไร ไม่หนามากแต่ยาว กับอีกหนาเลยนะคะ 300 เกดก็จะคิด 300 เนาะ แต่ถ้าหนาแบบ เขาเรียกว่ากำอย่างนี้แบบแทบไม่เข้าเนี่ยก็จะคิด 400 คิด ตามปริมาณของผมนะคะ ผมหนา ผม หนาปานกลาง แล้วก็หนามาก แล้วก็คิดตามปริมาณเลย 300-400 คิดได้นะคะ ลูกค้าเข้าใจ แล้วลูกค้าที่ต่อผมมาเนี่ย เขาจะเข้าใจ เขาจะไม่เกี่ยงเรื่องราคา เขาจะไม่เกี่ยงเรื่องราคา เพราะเขาเข้าใจว่าแห้งช้า ขนาดเขาสระเองเขายังไม่อยากสระเลย แห้งช้า พอมาเป่าที่ร้านเรากว่าจะแห้ง นะคะ นี่คือสิ่งที่เกด ได้เก็บข้อมูล สำหรับลูกค้าที่ตอบผมแล้วเขามาพูดให้เราฟังคือปัญหาในเรื่องของการไดผมต่อแล้ว ไดเจ็บนะคะ ฉะนั้นแล้ว หมายความว่าสิ่งที่ลูกค้าปรารถนา ไดผมต่อคือขออย่างเดียวอย่ามันเจ็บ กว่าจะทั่วทั้งศีรษะ ถ้าเรากระชาก เจ็บไม่เท่าไหร่นะหลุดปมหลุดอีกนะคะ ฉะนั้นแล้ว ลูกค้าที่ต่อผมมาสิ่งที่เกิดปัญหา กับลูกค้าคือเจ็บ นะคะ ไดเจ็บ นะ ขอฝากไว้นะคะ ช่างทุกคน ช่างทำผม ช่างไดผมทุกคน จะใช้เทคนิคเหมือนเกดก็ได้ หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่ ให้พึงรู้ไว้ว่า ลูกค้าที่ต่อผมมา เวลาเราได แรงๆเนี่ยเขาจะเจ็บ เราต้องมีความเข้าใจความรู้สึกลูกค้าด้วย เกดเคยต่อผม เวลาไดหรือว่าดึงเนี่ยเจ็บมาก เกดก็เลยมีความเข้าใจว่า อ๋อ ถ้าไดแบบนี้มันเจ็บนะคะ เราต้องเข้าใจลูกค้าด้วย ลูกค้าเขาก็เข้าใจเรา เขาก็ยินดี พร้อมที่จะจ่ายในราคาที่เรานำเสนอเขานั่นเองนะคะ ขอฝากไว้เนาะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในคลิปนี้นะคะ เกดขอทิ้งท้ายให้ทุกคนอย่าลืม ออกกำลังกายรักษาสุขภาพเราด้วย สุขภาพใจ สุขภาพกายเราต้องหมั่นดูแล รักษาไปพร้อมๆกัน อย่าให้ ร่างกายของเรามัน เกิดก่อนแล้วเราค่อยไปแก้ไข เป็นไปได้เรา ต้องควบคู่ทำไปพร้อมๆกัน พยายามนะคะ เราต้องพยายามฝืนใจนิดนึง ช่างทำผมอย่าคิดว่าเวลาเราอยู่ที่ร้าน เราได้ออกกำลังกายนะคะ เดินถือไดร์ใช่ แต่สิ่งที่มันเกิดปัญหาคือ การที่เราทำงานในท่าเดิมๆซ้ำๆนั่นแหละมันคือปัญหา ยกแขนยืนนานๆนั่นแหละมันคือปัญหาของช่างทำผมในอาชีพของเรา สังเกตได้ว่า บางท่านจะปวดสะบักปวดแขนปวดเส้นนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เกดจะนำท่าโยคะสัก 2-3 ท่ามาฝากเพื่อนๆที่ทำงานสายอาชีพเดียวกัน หรือว่าใครที่ใช้แขนใช้ช่วงเนี้ยซ้ำๆเป็นเวลาหลายๆปีเดี๋ยวเกดจะนำมา แชร์และเกดจะ ให้ทุกคนได้ทำตาม มันช่วยได้จริงๆนะคะ ไม่ต้องไปเรียนก็ได้ เกดเนี่ยลงคอร์สเรียนจ่ายเงินแต่เกด นำมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามเกด นำไปใช้ได้ทำตามเกดได้เดี๋ยวคลิปหน้าเกดจะ นำมาฝาก ประมาณ 2-3 ท่านี่ เวลาเกดเล่นเกดก็ ท่านี้โดนมาก ท่านี้โดนมาก <laughs> จะบอกครูที่เขาสอนอยู่ค่ะ จะสบายตั้งแต่เส้นนี้แหละค่ะ มันเป็นเส้นเดียวกันเนาะ ตรงมาแขนลงมา แถวแถวเอวตรง ก้นกบเรานะคะ เส้นมันจะเชื่อมกันหมดเลย เวลาเราเล่นเนี่ยสบายมาก รีแลกซ์มาก เส้นยืด ยืดเส้นตรงที่เราทำงานซ้ำๆนั่นแหละ ให้มันคลายนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ขอฝากไว้นะคะ เพื่อนๆทุกๆคนอันเป็นที่รักของเกดอย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ ถ้าร่างกายของเราแข็งแรงทุกอย่างจะ ไม่มีปัญหาเลยในการดำเนินชีวิตของเรานะ ก่อเกิดสุขกายสบายใจ และก็ที่สำคัญ สิ่งที่เกดทิ้งท้ายไว้เสมอคือการคิดบวก การคิดบวก คิด นะคะ คิดบวก แล้วก็รู้สึกบวก รู้สึกความคิดกับรู้สึกไม่เหมือนกัน พอรู้สึกกับความคิดที่บวก แล้วจะดึงดูดสิ่งที่ดี สิ่งที่เราคิดเข้ามาสู่ชีวิตเรา คิดแล้วรู้สึกบวก เท่ากับดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา ไม่เชื่อพวกคุณลองทำแล้วก็ติดตามผลดูว่าสิ่งที่เราคิดแล้วก็รู้สึกตามความคิด ผลลัพธ์คือดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามานะคะลอง ลองดู ไม่ต้องเชื่อเกดก็ได้แต่ทุกคนไปลองนะคะลองเรื่องดีๆแบบนี้ที่มันสร้างสรรค์ลองไปเลยค่ะไม่เสียเงินไม่เสียทอง เกิดประสบการณ์กับเราอีกต่างหากนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังสมปรารถนากิจการรุ่งเรืองรุ่งโรจน์คิดสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นประดังเข้ามาดังปรารถนาของเรารักทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย